Okay, let's go.
ทิ้งไพทอน
โอ้ย เขาเก่งใจเย็นเดี๋ยวโห
รีบว่ะ
กูซับไม่ทันด้วย
ให้เบสวิ่งยาวคนเดียว เออไม่ใช่เบส
สามแยกตัวหนึ่ง
เบสเอาปืนอะไรมา
ไอ้ตาย
โอ้ ลืมดูที่ไฟ
เริ่มไงบอกแล้วไอ้ตาย
บอกอยู่เออช่วยด้วย เอาเบส
อุ้ยไอ้เหี้ยก๊อตหมายหัวพ่อมึงเหรอ
สีไฟเยอะจังวะ
เยอะดิ เตรียมมาให้เราโดยเฉพาะเลย
<laughs>
เบสเบส โทษเบส
โอ้พี่หลิวพี่หลิวกูเก็บสองเลย
จบแล้วเหรอ
ทำไมมึงกดอ่อนหน้าบ้านแค่นั้น
ไอ้ปาน
ฮะ
ปาน จำ original ได้ป่ะ
ฮะ เอ้ย original นี่หว่าที่มันแบบ
original อ่ะ เขาย้าย clan ไงมันอยู่เอเวอร์เกิล
original สิไม่ใช่เหรอ
original
OGN ไม่ใช่
OGN
OI เหรอ
OJ
อ๋อเหรอ
จะเถียงเนี่ยเคยอยู่
ขอโทษ เอ้ยดิลองดีไฟ
เช็คดิ
แหกอู้สองลูก
สามแยกหนึ่งตัว
ไม่มี
ทำไมกูโดนลัดวะ
สวยยิงควายตองแล้วหนึ่งตัว
โอ้ชิตเลือดเหลือ18
ไว้สามแยกหนึ่งนะ
สวย
แต่
โดดไปเบสตัวหนึ่ง
อุ้ยบักสอง
แทงเคลียร์ดิเออ
บักหนึ่งบักหนึ่ง
วางนะ
บักสองแล้วแหละ
วางนะ
วางเลยวางเลย
สามแยก
Bomb has been planted.
สามแยกเจ็บ กับบัก
เออ
เห็นว่า
กูก็เจ็บอ่ะเนี่ย สวย พี่เหลียวพี่เหลียวพี่เหลียว พี่เหลียวพี่เหลียว
<laughs> อยู่โอนสวัสดี
<laughs> พี่เหลียวเหรอ เออเขาย้ายแคนไงออกในแคนนี้ พี่โจก็ไม่ค่อยได้ออนนะเฮียแต่ถ้าป่านจำพี่โจได้ป่ะ
จะมีไหม
พี่โจอ่ะขอร้องอย่ามาเยอะอ่ะ
อะไรนะเสียงดังอย่าเพิ่งคุยตอนนี้ได้ไหม
โอเคได้ ขอร้องอย่ามาเยอะจำได้ไหม
อย่ามาหยองอย่ามาหยอง
อ่านไหลไปเลยนะเท่าไหร่เท่าไหร่ไปเลยนะ
ก็เจ็ดของตีไฟ
ขอให้กูเดินหน้า
อ๋อ
อุ้ยเยี่ยปาดสอง
อ๋อ
โทษกู เออเฮียรีโหลดรับกระสุนไปดิเจ็ด
หนูเบสที่นอนเหลือเจ็ด เบสอยู่ไกล
แพงอย่าโดดนะ
แทงโดดมึงตายอ่ะ
เยี่ยม
นั่งอยู่
ปืนหนักนะเว้ย
เฮ้ยมันมีสีไฟนะ
เออ
สวย
บนตัวเบส
ของเต่าแล้วโอ้
เหนื่อย
โดน
โหแต่เลือด
ใจตรง
เม็ดหนึ่งตะกี้ซึบซึบเดียวซึบเดียว
ไม่เท่าอ่ะ เออบนนะ
ไม่เจ็บมาก
อุ้ยเฮ้ย
อันนี้แค่คลิป
ไอ้เหี้ยนี่ยังเด้งอ่ะ
เป็นไอบู
เด็
เอ้ยทำไมเล่นไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ไม่โดนนะตัวนี้ไม่เจ็บนะ ไปแท่นมา
ไม่ยินเสียงตีนอยู่ไกล
อยู่แท่นอ่ะตีไฟเห็นแล้วตีไฟป่ะดำๆอ่ะแท่นอ่ะ อย่าไปนะเว้ย
ลองเข้าบนดิเสี่ยงเสี่ยงแล้วลงสามแยกเข้าบล็อก
บนมีสีไฟนะ
ไปเคลียร์ห้องล็อกนะ
แล้วถ้ามีคนซิปมาเราจะซิปกลับตรงไหนวะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เออสามแยกวะ
แยก
เออ
สามแยก
นั่นไง
เสียงหลุดตอนโดดขึ้น
ตอนหนึ่งป๊อก
All right, let's move out.
ป๊อก หนึ่ง
โอ๊ยไปยาวกับหนูไหม <laughs> ลองไปยาวกับหนูไหม ยังไม่ได้ลองไปยาวเลย ขอโทษไม่ไปก็ได้
มีไม่ส่องกันเลย อาร์ตสองนี้แพงค่อยเปิดแพงไหลไปแพงไหลไป
เจ็บว่ะเจ็บว่ะ แทนเจ็บ
มันมีติดไฟว่ะ เอ้ยติดไฟติดไฟเพียง
แท่นตามไปดิแท่นไม่มีคนตามเลยวะ
รู้แล้วเข้าไปแล้วก็โดด มึงโดดไปไม่บอกอ่ะ
ต้องเล็งไกลอยู่ไงเล็งไกลอยู่เบสใช่ไหมเจ็บป่ะเบสไป ไปสามแยกแล้ว บนเข้าดิบนเข้าดิบนเข้าดิ
โอ๊ย
ต้องนะ
เหี้ยเนี่ย
เกี่ยวมายันแท่นเหรอ อุ้ยเบสโดนแฟด
เรอมาท่านแล้ว โหมาเป็นบล็อกเลย โอ้ย
จะไปก่อนจะไป เบส
โอ้ยเยอะ ความหวังแล้วนะเบสตอนนี้พึ่งแล้วแหละ
หิวอ่ะ
โอ้กดแท็บดูสิ
เก็บบทโป๊ยไก่อะ
เก็บหมดเอาไป2 บาท
อย่าพูดเลยว่ะก็จิ
ไอ้ตัวเท่อะ
โอ้ยสอง เด็ดแค่ ตัวนี้น่าจะเจ็บอยู่อะ ประมาณนั้นนะไม่รู้ ป่านลุ้นสิ
เหรอ
มาแล้ว
เอา
ซ้ายซ้าย
เออ แล้วเอา อ่ะ
Bomb has been planted.
ปิดไฟของลูกอย่าออกอย่าออก
ไปหน้าประตู
ปิดไฟปิดไฟเบส บอกแล้วอย่าออก ไม่ทันมองเลย สวย
แสดงว่าเจ็บ
เก็บสี่
เจ็บสัสๆ
เบสหลอก
แม่งโดนกูยิงอ่ะ
เดียว
ต้องเสีย2 บาทใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ยทำไมตกสี่เนี่ย โอ๊ย
ลืมซื้อแก๊สมาว่ะ
เรื่อง เลยเออแล้วแต่เดธแมทมันให้ใช้แก๊สป่าวะ
หนึ่ง
ไม่ใช้จะได้แบบแฟดมั้งไม่รู้ อ่านกดได้ไง
โอ๊ยปลาเร็วเกินไป จะโดนปะวะ ไม่โดนเลย
แท่นมีตัวนะลองแท่น
ก็ลองตีไฟ
เล่นเก็บ
ไปแปะไปเป็นมึงละ หมดแล้วสุดท้าย น้องอยู่ไหนวะ
โอ้โห
ไม่อยู่
โอ๊ย
นี่
ไหนวะ
มือหลังมาโทษ โอ้โห
เงือบเลย
เกลียดชื่อจังอุ้ยยิงควายไอ้เหี้ยเกลียดชิบหาย
ก็เดือนอ่ะแบบ
สี่ว่ะ
กระเทือนอ่ะ
ไหนวะ
เฮียน็อต14
โอ้ยเหี้ย
ยิงไม่ตายเฮียปืนแม่งเบาอ่ะปืน
เขา 14กู 15เย็นเท่
เรื่องเบิร์ด
โอ้ยเหี้ยระเบิดไอ้เหี้ย
เบิร์ดแม่งสุดจัง
แม่งปลาอย่างสูตร
เฮ้ยพี่หลิว
อ่ะยิงจากวัดไทยด้วย
สูตร โดดยิงเลยเหรอ
โอ้ยสีไฟ
ฟรีเยอะหาย เราเจาะต้องเจาะแท่นไม่เจาะให้แตก
โอ้โห
เอาแทนไปล่ะ มาหนึ่งสองเอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ย
มีปะน่ะ
เจาะเลยเจาะเลยเจาะแท่นเจาะแท่นขึ้นไปแล้วบาน เบสตามเลยเดี๋ยวตาม
โอ้สิไอ้สิ
บอกให้เจาะแท่นในป่านเข้ามาไหม ฟังหน่อยดิ
สามแยก
เฮ้ยเบส
หลังก็มาว่ะ ทางยาวมาตัว แท่นระวัง
ดีเปล่า
แรงนะ ถ้า
โอ้ โอ้โห เยอะว่ะเบสแท่นมานะ
โอ้โหพกบอม
โอ้โหพกบอม
บอกแล้วปิดพกเถอะ
เอาไปมึงแล้ว
ปรับแพ้ปรับแพ้
All right, let's move out.
เฮ้ยกูชนะเว้ย
แบบแพ้
ผมชนะแล้วพี่
เบสระวังแตก มีใครส่องแท่นมาเนี่ย
ทางยาวหนึ่งตัว
มาเนี่ยครับ
เจ็บแล้วทางยาว น่าจะกลับไปแล้ว แทงระวังนะ
อีไฟเห็นไหมเนี่ยป่าตรงเนี้ยเนี่ย
เห็นเห็น
กลับไปแล้ว
มีวะกลับแล้ว
ตรงแท่นไหม มาหนึ่งสองสาม
ลงไวแล้วจบไม่ได้อย่าเพิ่งลงเลยเอ้ย
เอ้ย อย่าระเบิดโอ้
เดี๋ยวห้องเอตัวนึง บัก บักบักบัก
เอ้ย ไอ้แพงเข้าไปเลยแพง แพงเข้าหาแม่เลย
วางนะวางนะ
เกิดติด อยู่ไหน
อยู่บนอยู่บนอยู่
แท่นบี
เบสตาย
บน
ตัวหนึ่ง
ไหนเบส
Has been planted.
ตัวนี้มันน่าจะโดดอ่ะ
อยู่บนเหรอ
โดดสามแยก
โดดแล้วบอก
อ๋อ
ทำแย่
อยู่สวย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 
กูกล่าวในทันทีทันใดเลย 16
ผูกไว้ป่ะพี่
ไม่ใช่
Okay, let's go.
ไวเหรอ
ไว้ไหนอะ
ไปเลยไปเลย
โดดแท่นหมดเลยโดดแท่นหมดเลย
ต่อท่านเลย
มีคนต้องขึ้นบนนะขึ้นบนโดดแท่น
ปาระเบิดสามแยกให้เลย
ไว้มาตัด
เฮ้ยมันตัด
เร็ว เคลียร์ตายก่อน โยนระเบิดตัวเองแล้วโง่แท้
ก๊อตวางเลยก๊อตวางเด้งไปไหนอะ
วางเองวางเอง
อยู่บนก่อน
ขึ้นบีทำไม
Bomb has been planted.
สามแยก
ออกมานี่ตรงตีนเลยทีเดียว
สามแยกหนึ่งตัวสามแยกหนึ่งตัว
ก๊อตเย็น
หลังมาตัวหนึ่งฐานเรา
โอ้ย
สวย
สามแยก
โอ้ยสามแยกสามแยก
สามแยก ตาย
แม็กสอง
สามแยกอีกตัวหนึ่งสวย
โอ้ยออฟบักขึ้นบักแล้วสวย
มึงดีเลยแล้วแหละ
ผัด
ตัดตัด
เขายิงกันหมดแล้วมึงเพิ่งขึ้นบัก
กูเพิ่งโผล่มา
มันดีเลยแปดวิอ่ะ
กูนั่งเปลี่ยนกระสุนอยู่อ่ะ
เร็วไม่ได้แล้วแหละ
เฮ้ยมันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
ช้าๆด้วย
ดีไว้สวย
โอ้ยหน้าเด้ง โอ้โหสวยแตก
โอ้ยนิ่มเลย
แม่งมาหมดเลย
โอ้ยหมดทีมหมด
อย่างที่
หมดเรียบร้อย
ทีม
เรียกกูรูดไปสองหัว
อย่าประมาทนะจริง
หมด
โอ้ยนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
สวย
1-7
หมดทีม
เอ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
หมดทีมสนามไปเขาหน่อย
แม่งมาตรงมุมพอดี
บ้านต่อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แตกเลย
ไม่ไหนวะ
<laughs> หมด